บวงสรวงเป็นทางการเลยค่ะ
ค่ะก็ฝาก B-Friend ซีรีส์ด้วยนะคะ ก็ใช้เวลา 1 ปีที่บอกไว้แล้วก็รอมานานมาก รอคนนี้แหละตอบ ก็เลยเป็น 2 ปีเลย จริงๆแล้วอยากจะทำนานแล้วนะคะ แต่ปายยังไม่มา รอปายอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าคุยกับเขามา 2 ปีแล้วค่ะ จนกว่าเขาจะได้มาทำตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้รวมถึงน้องด้วยค่ะ ตัวกุ้งเองก็ตามที่สัญญาไว้นะคะ ก็เลยทำ 12 EP เลย
อ่ะปาเป็นไงคะเขารอเราคนเดียว2 ปี
รู้สึกผิดไหม
ก็คือ ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่อ่ะที่ MBK เป็นที่แรกที่ไปได้เจอกับพี่กุ้งครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าวันบวงสรวงเราจะได้มาเจอกันอีกครั้ง ก็ขอบคุณพี่กุ้งที่ให้โอกาสปาย แล้วก็ให้โอกาสทุกๆคนนะครับ ที่ได้มาแสดง B-Friend หนังเรื่องซีรีส์เรื่องนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างคะเรื่องแรกด้วย
เรื่องแรกซีรีส์เรื่องแรกใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ที่แรกกดดันแล้วก็ตื่นเต้นมาก แต่พอได้ไม่ว่าจะเวิร์กช็อปหรือว่าได้เจอผู้กำกับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทีมงานไม่ว่าจะเป็นพี่กุ้งเองนะครับ ให้การตอบรับเราอย่างดี แล้วก็เปรียบเสมือนครอบครัวมันก็เลยไม่กดดัน
มันเกรงไหมเรื่องแรก
ก็มีแอบเกรงบ้าง แต่โดยรวมโอเคมากๆครับ
อย่างไรคนคาดหวังในตัวเราเรื่องแรก
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็เต็มที่มากๆครับ
อ่ะทำเรื่องนี้เรื่องแรกก็บทยากเหมือนกันนะเป็นหมอ
เป็นหมอนี่ basic มากครับ แต่มันมีเรื่องยากมากกว่านั้นอีก
ก็คือ
ไม่บอก
ต้องติดตามเหรอ
ต้องรอติดตามดูครับ แต่แอบ spoil นิดนึงว่าเปิดหัวซีรีส์มาทุกคนจะตะลึงครับ
กับความแซ่บเหรอคะ
แซ่บมาก
แซ่บมากๆจริงๆค่ะ เชื่อว่าไม่ต้องรออ่ะเราไหว้ว่าพอดู EP แรกห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าซีนแรกก็ไม่ต้องรอใช่ไหมเราใช้คำว่าไม่ต้องรอ
คือเปิดมาปุ๊บเสิร์ฟเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกคนน่าจะวันอย่างวันนี้ก็รอนานแล้ว เราก็แบบเสิร์ฟอาหารหลักเลย main course เราไม่มี appetizer
ไม่เชื่อใช่ไหมครับ ถามผู้กำกับดูครับ เอาพูดเลยนะ
ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
เก่งมาก
ค่ะก็เฟเฟนะคะ ก็รับบทเป็นดาหวันค่ะ เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกๆโอกาส แล้วก็ขอบคุณพี่กุ้งมากเลยที่ทำให้ได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่จะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็เหมือนที่พี่ๆทุกคนพูดเลยค่ะว่าซีรีส์ของเรา เต็มไปด้วยความแบบว่าครบรสค่ะ มีทั้งแบบดราม่าโรแมนติก rom-com comedy มีทุกอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นไงบ้างคะร่วมงานกับป๊ายปายเป็นไงบ้าง
อุ้ยก็ต้องบอกเลยว่าพี่ไปอุ้ยกดดันมากเลยทุกคนมองอยู่พี่ไป <laughs> พี่ไปน่ารักมากๆเลยค่ะ
พี่ก็มองอยู่เนี่ย พี่ก็มอง ก็รอพูดไม่น่ารักสิ
ทำคนเดียวไม่ได้นะคะต้องมีแค่นี้ด้วย
สวัสดีค่ะน้ำนะคะ ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนี้ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่กุ้งเลยจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่า complete มากที่มีทั้งปายมีทั้งเฟเฟเข้ามาเติมเต็มรวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยนะคะมาทำให้ซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกมีมิติมากขึ้น รวมถึงบทจากนักเขียนนิยายชื่อดังผู้กำกับมากความสามารถนะคะ ก็เลย อยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้อยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆค่ะ อย่างที่เฟเฟบอกว่าครบรสจริงๆทั้งดราม่าโรแมนติกแล้วก็ comedy ค่ะ
ไม่ได้ค่ะเพราะจริงๆแล้ว
ตั้งแต่ EP แรกชีเสิร์ฟ
จริงๆเราแอบบอกว่า ตอนแรกอ่ะเราจะอันนี้เซอร์ไพรส์นะคะตอนแรกฉลามเจมจะมาเล่นรับเชิญ แต่พอมาเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วกุ้งก็เห็นว่าน้องอ่ะ น่ารักมากอ่ะแล้วก็เข้ากันเป็นแก๊งเราเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาเล่นเป็นอะไรดีมาเล่นหลักด้วยเลยมาเล่น main ด้วย ก็จะได้มีแซ่บๆครบรสในแบบนี้และแบบนี้
อ๋อจะไม่บอก
สามเศร้าเลยพี่กุ้งค่ะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
สามเศร้าเลยนะ
อยากให้ดูมากกว่า เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีแค่สาม
เฮ้ย
ใช่ไหมคะมัน
ครอบครัวใหญ่เนาะ
ครอบครัวเราใหญ่
ครอบครัวเรา
เรียกว่า spoil ยากเรื่องนี้
spoil ยากค่ะ เรื่องนี้ต้องติดตามอย่างเดียว
อาทิตย์คู่นี้บ้างค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เจพงศพัฒน์ครับผมก็ในเรื่องนี้รับบทเป็นอาชิครับ
สวัสดีครับฉลามครับผมรับบทเป็นพันครับผม character ก็จะเป็นคนอบอุ่นครับผมเป็นพ่อไมโครเวฟของทุกคนชอบดูแลเอาใจใส่ทุกคนแล้วก็
ไม่แนะนำชื่อเลย
มีมุมโรแมนติกครับโดยเฉพาะกับอาชีครับผมเอ้ยอาชีนี่ใครนะ ใครนะ
ใครไม่รู้มั้ง
เหมือนเขามาเป็นงานเลยเขาแนะนำเลยพวกนี้ไม่เห็นแนะนำเลยอ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่เอาหมอรัน
เริ่มใหม่
สวัสดีครับผมป๊ายปายโอริโอครับรับบทเป็นหมอรันจ้า
ค่ะก็เป็นเปนิตยาพรค่ะรับบทเป็นน้องดาวหวันค่ะ
น้ำจุฑามาศหวังสวัสดิ์ค่ะรับบทเป็นคุณละลินค่ะ
สองสาว
สวัสดีค่ะฮานาอัญญพัฒน์ค่ะ รับบทเป็นคณิตคณิตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าสาสารวารีค่ะ รับบทเป็นจินจิรนาค่ะ
ผู้กำกับบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
สวัสดีครับคุณครับสิริปัญญา
เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
เรื่องนี้ดีครับ อยากให้ทุกคนไปดูพร้อมกันเพราะว่าค่อนข้างเดาทางได้ยากเหมือนกัน แล้วก็น้องๆเคมีดีมาก
พี่กุ้งค่ะมีเริ่มถ่ายเนี่ย
ตอนนี้เราถ่าย pilot เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่า ถ่าย pilot ให้กับทางช่องเพื่อจะเอาไปงานที่บราซิลค่ะ แล้วก็ไทยยังไม่ได้ดูค่ะ ไทยจะให้ดูพร้อมกันตอน first EP เลยค่ะ
คือเอาไปล่าสุด
ใช่ค่ะ เพื่อเอา pilot ไปให้ทางคุณไมค์ไปขาย
ปายตื่นเต้นไหมคะซีรีส์เรายังไม่ได้ถ่ายแต่จะไปนู่นแล้วค่ะ
ตื่นเต้นมาก คือบางทีมันก็เหลือจะเชื่อครับอยู่ดีๆพี่กุ้งก็พูดมาว่า เราจะไปที่นี่ไปที่นี่ไปที่นี่ โดยที่เราไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะได้ไปไกลขนาดนั้นครับวันหนึ่งก็ขอบคุณพี่กุ้งที่รักและ support เราในทุกๆความฝันของพวกเราทุกคนครับ
รู้สึกไงไม่ใช่แค่ในไทยยังไปตามอีกหลายประเทศ ยังไปอีกหลายประเทศรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นตอนนี้ก็ รู้สึกว่าตัวเองต้องไปเรียนภาษาอังกฤษครับ เพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็น่าจะมีแน่ๆนะคะ เราประกาศแฟนมีตไปแล้ว จะจำหน่ายบัตรวันที่ 31 นี้
ครับผม
แล้วก็มีแน่ๆคือแฟนมีตที่ญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าทางญี่ปุ่นก็ได้บินมาคุย เราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากๆที่ประเทศญี่ปุ่น รวมถึงประเทศไต้หวันด้วย อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแผนของเราไม่ใช่แค่แฟนมีตที่ไทย เราจะมีแฟนมีตแบบว่าปีนี้มีแฟนมีตให้ดูทั้งปีอะค่ะ 12 ครั้งค่ะ จะเป็นซีรีส์ที่เนื่องจากเพิ่งทำอีเวนต์เพิ่งก็เรื่องโฟกัสเรื่องนี้แล้วก็ ห้ามไปไหนให้ห้ามไปไหนให้แฟนมีตทั้งปีเลย และก็จะทัวร์อยู่แถวๆนี้ค่ะ ให้ดูกันฉ่ำๆเลย
จะได้ชมกันเมื่อไหร่อะไรยังไงคะเรื่องนี้
ก็พฤษภานี้ทาง ช่อง 9 กด 30 ค่ะ
ไป
ก็ ฝากซีรีส์พวกเราทุกคนด้วยนะครับ B-Friend เจตนาไม่ลืม เป็นซีรีส์เรื่องแรกของปาย แต่ทุกๆคนน่าจะเคยเล่นซีรีส์มาแล้ว ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ part ซีรีส์แล้วก็เราจะมี fan meet ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนคอย support แล้วก็สนับสนุนหนังของซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ยินดีเลยนะคะ